ครับผมเอก Akponential ครับ คลิปนี้ครับ เสียตังค์นะครับ ซื้อ S25 Ultra มาครับ เดี๋ยวผมจะมาแกะกล่องครับ แล้วก็เทียบกับ S24 Ultra ให้เห็นจะๆครับว่ามันต่างกันยังไงบ้าง แล้วก็มา test สิ่งที่สำคัญแบบไวๆ ให้คุณตัดสินใจได้ด้วยว่ามันสมควรจะซื้อไหม เพราะว่าถ้ารอรีวิวจัดเต็มของผม อาจจะต้องรอสักพักหนึ่งครับ ไปดูดีกว่า ครับก็มาแกะกล่องครับ ก็กล่องหน้าตาอย่างนี้ครับ แกะขึ้นมาปุ๊บก็แน่นอนครับ S25 Ultra ครับ แล้วก็สายชาร์จครับ เข็มจิ้มซิมครับ แล้วก็ manual ครับ มีแค่นี้แหละครับ ครับ แล้วก็มาเทียบตัว S24 Ultra นะครับ อย่างแรกอยากจะบอกว่าปีนี้ผมซื้อตัว Titanium Gray ครับ ผมไม่ได้ซื้อตัว Black ทั้งๆที่ผมเป็นคนชอบสีดำ เพราะว่าตัว Black ธรรมดาที่ซื้อได้ในร้านธรรมดาทั่วไปเนี่ย มันจะขอบเนี่ยเป็นสีไทเทเนียมเงินๆนะครับ ไม่ใช่เป็นสีดำนะครับ ถ้าจะซื้อแบบดำสนิทเลยต้องเป็นรุ่น Jet Black ซึ่งซื้อได้เฉพาะในเว็บไซต์ samsung.com มันก็จะกักนิดนึง เพราะว่าจริงผมว่าของแถมข้างนอกเนี่ยดีกว่าครับ แล้วก็มีสีใหม่ครับ เป็นสีSilver Blue ครับ แต่ผมก็ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ครับ สีที่ผมชอบสุดก็คือตัวเนี่ยแหละครับ เป็น Titanium Gray ครับรองลงมาก็ผมว่าสีขาวครับ Silver White ครับ ครับ แล้วก็มาวางข้างๆกันเทียบกับตัว S24 Ultra เลยครับ อย่างแรกตอนที่ผมจับตัว S25 Ultra เนี่ย ผมรู้สึกได้เลยว่า เฮ้ย มันไม่ได้ใหญ่นะ มันมีความรู้สึกว่าเฮ้ยมันเล็กกว่าตัว S24 Ultra นะครับ แต่มันเป็นเพราะว่า 1 ครับ ตัวมุมทั้ง 4 มุมเนี่ย ตอนนี้เป็นโค้งนะครับ ก็จะจับสบายมือขึ้นครับ แล้วก็ขอบซ้ายขวาเนี่ยเป็นขอบตัดตรงนะครับ ขอบบนล่างเนี่ยตัดตรงอยู่แล้วที่ตัว S24 Ultra เขาไม่ได้เปลี่ยน แต่ซ้ายขวาเนี่ยโค้งครับ แล้วก็อย่างหนึ่งที่ทำให้มันรู้สึกจับง่ายขึ้นนะครับ ความกว้างครับ ความกว้างเนี่ยมันแคบลง มันกว้างน้อยลงเทียบ S24 Ultra ประมาณ 1.4 mm นะครับ ก็เลยเหมือนทำให้รู้สึกว่าจับสบายมือขึ้น ในขณะที่มันแคบลงเนี่ย ความสูงความหนาเนี่ยพอๆกันครับ แต่หน้าจอมันใหญ่ขึ้นครับ จาก 6.8 นิ้วเป็น 6.9 นิ้วด้วยครับ และอีกอย่างหนึ่งครับที่ทำให้รู้สึกว่าเฮ้ยมันจับสบายเฮ้ยมันไม่ได้ใหญ่ ก็คือน้ำหนัก น้ำหนักจริงๆมันลดลงไป 14 กรัมครับ ก็ผมว่ารู้สึกได้จับแล้วรู้สึกเลยว่าเฮ้ยมันไม่หนักนะ อีกอย่างที่รู้สึกได้เลยตั้งแต่จับครั้งแรกก็คือหน้าจอครับ ผมว่าหน้าจอมันดีมากเลยนะ แต่ความสว่างมันน้อยลงหรือเปล่า จริงสเปคเท่ากันนะครับ 120 Hz Peak Brightness เนี่ย 2,600 แล้วก็ Resolution เนี่ยจริงๆ พอๆกัน มันใหญ่ขึ้นเป็น 6.9 Resolution PPI ก็เลยน้อยกว่านิดนึง แต่ความสว่างผมวัดครับ ถ้าธรรมดาก็เท่ากันครับ 520 nit ครับที่ผมวัดได้ แต่ถ้ากด Extra Brightness มันก็สว่างขึ้นครับ ตัว S25 Ultra สว่างอีกครับ เป็น 940 nit ครับ ครับแล้วก็คลิปนี้สนับสนุนโดย CukTech Thailand ครับ ใครมี S25 Ultra แล้ว S25 อยากได้หัวชาร์จ แนะนำนี้เลยครับ ตัวเล็กครับ A18 ครับ ตัวเล็กแต่ 30 วัตต์ครับ มีช่องชาร์จ 1 ช่องครับ USB-C ครับ มีทั้งหัวแบนแล้วก็หัวกลมให้เลือกครับ เป็น Super Fast Charge 1 ครับ หรือถ้าอยากได้วัตต์สูงๆ หัวชาร์จเยอะๆก็ AD 1003 ครับ เป็นหัวชาร์จแบบแบนครับ มีอยู่ 3 พอร์ตครับ USB-C 2 พอร์ตครับ USB-A 1 พอร์ตครับ USB-C เนี่ยสูงสุดได้ 120 วัตต์นะครับ เป็น Super Fast Charge 2 ครับ หรือถ้าอยากได้ power bank ครับ ก็ PD 60 ครับ ความจุ 6,000 มิลลิแอมป์ hour ชาร์จได้สูงสุด 55 วัตต์ครับผม มี USB-C ให้ 2 ช่องครับ เป็น Super Fast Charge 2 ครับ แล้วก็สายก็แนะนำ CMC 610 ครับ เป็นสายแบบ 6 แอมป์ชาร์จได้สูงสุด 240 วัตต์เลยครับ ที่สำคัญครับ เป็นสายถักแบบแม่เหล็กครับ เวลาไม่ใช้มันก็จะหดกลับแล้วก็เก็บได้ง่ายๆครับ ทุกตัวครับ ตอนนี้มีโปรโมชั่นลดราคาพิเศษครับ ดูได้ที่ลิงก์ใต้คลิปครับ แล้วก็พาไปดูผล SoC ตัวใหม่ครับ Snapdragon 8 Elite ครับ ในตัว S25 Ultra เทียบกับตัว S24 Ultra ที่ใช้ 8 Gen 3 นะครับ ผลอย่างแรกที่ผมอยากรู้เลยคือมันร้อนแล้วมัน throttling หรือเปล่า มันแรงน่าจะแรงแหละ แต่ว่ามันร้อนแล้วมัน throttling หรือเปล่า ผมก็ทดสอบโดยใช้ 3D Mark Wild Life ครับ ซึ่งเป็นโปรแกรมที่ render เหมือนกราฟิกเป็นเกมครับ 20 loop ครับ loop ที่ 1 จนถึง loop ที่ 20 แล้วก็ให้ผลbest loop แล้วก็ worst loop ด้วยครับ loop ที่ 1 มันก็จะร้อนขึ้นเรื่อยๆ loop ที่ 2 loop ที่ 3 loop ที่ 4 อะไรเงี้ย ก็เทียบผลกันแล้วออกมาเป็นค่า stability ครับ ผลเป็นแบบนี้ครับ ผม test 3 ครั้งครับ ตัวนี้คือค่า S24 Ultra นะครับ ตัวนี้คือค่า S25 Ultra ครับ สังเกตผล best loop ซึ่งคือสีเขียวเนี่ย ชัดเจนว่าดีกว่าตัวS24 Ultra ดีกว่าประมาณ 35%เลยค่อนข้างเยอะครับ แล้วก็ผล worst loop เนี่ยก็ตรงนี้ครับสีเขียวเหมือนกันสีเขียวอ่อนครับก็ 3,000 กว่าเทียบกับ 2,300 2,200 ก็ดีกว่าประมาณ 30 กว่าเปอร์เซ็นต์เหมือนกันครับก็ดีขึ้นทั้ง best loop แล้วก็ worst loop ครับแล้ว stability เนี่ยก็ไม่ต่างกันมาก ดีกว่านิดนึงด้วยตัวS24 Ultra เนี่ยประมาณ 44 46 47 ตัวนี้ 50 มีขึ้นไป50 46 ก็ 45 ใกล้เคียงกันครับอาจจะดีกว่านิดนึงด้วยครับพูดง่ายๆก็คือแรงขึ้นเยอะครับทั้งตอนไม่ร้อนและตอนร้อนครับแล้ว throttling เนี่ยมัน throttling อยู่แล้วในมือถือ พอๆเดิมครับเทียบกับตัว S24 Ultra แล้วก็ตัว S25 Ultra เนี่ยมากับ OS ตัวใหม่ครับ One UI เวอร์ชัน7 ครับ ซึ่งผมว่าสวยมาก minimal สวย แล้วก็ที่สำคัญคือไวมากๆเลยครับ เทียบกับตัวเวอร์ชันเก่าที่อยู่ใน S24 Ultra แต่อย่าลืมนะครับ เดี๋ยวมันก็มาอยู่ในS24 Ultra ครับ Samsung เขาสัญญาว่าจะอัปเดต OS ให้ 7 ปีครับทุกๆเครื่อง เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเวอร์ชันนี้ก็จะมาอยู่ใน S24 Ultra แต่อาจจะต้องรอนะครับ
ครับ แล้วก็คลิปนี้สนับสนุนโดย KOAN นะผม ถ้าใครสนใจ iPhone 16 Accessory ทั้งหลาย อย่างฟิล์มกันรอยครับ ยี่ห้อ p e n s e r Guard ครับ ที่เป็นกันรอยมีขอบเป็นอลูมิเนียมสีดำครับ เพื่อเพิ่มความแข็งแรง หรืออย่างกันเลนส์กล้องครับ ยี่ห้อ iMOS ใช้ Sapphire แข็งระดับ 9 ครับ หรือเคสบริการรุ่น Paradigm Pro ครับ มี Cooling Gel ด้านหลังด้วย เพื่อระบายความร้อนครับ แล้วก็มีช่องระบายความร้อนจริงๆด้วย เท่มากฮะ
แล้วก็มาดูกล้องบ้างครับ กล้องทุกตัวเหมือนเดิมครับ ยกเว้นกล้องตัวหนึ่งครับ ก็คือตัว Ultra Wide ครับ Resolution เพิ่มขึ้นจาก 12 ล้านพิกเซลเป็น 50 ล้านครับ ผลเป็นไงมั่ง เทียบกันให้ชัดๆเลยครับ ก็ดูครับ ถ้าไม่ซูมคุณเห็นความแตกต่างไหม แต่ถ้าซูมจะเห็นชัดครับ อย่างหนังสือเนี่ยตัวอักษรชื่อหนังสือก็จะชัดเจนครับ หรือว่าอย่างอีกภาพหนึ่งก็ถ้าไม่ซูม ผมว่าก็ไม่เห็นอะไรนะครับ ต้องดูซูมครับ ก็จะเห็นว่ามันชัดเจนขึ้นครับ 50 ล้านพิกเซลครับ แล้วก็ปากกา stylus ครับ มีข่าวว่า Samsung เอาบลูทูธออกไป แล้วก็ไม่สามารถที่จะใช้กดถ่ายภาพเป็นแบบรีโมทถ่ายภาพได้นะครับ ซึ่งผม confirm ไหมครับ เป็นแบบนั้นจริงๆ ไม่สามารถที่จะกดเป็นรีโมทถ่ายภาพได้ละ ก็ถ้าใครใช้ฟีเจอร์นี้บ่อยๆ ก็ไม่แนะนำตัว S25 ตัวนี้ครับ แล้ว fast charge ล่ะ เปลี่ยนไปไหม ผมเช็คให้คร่าวๆครับ วัตต์สูงสุดที่ชาร์จได้ตอนนี้คืออยู่ที่ 40 วัตต์ แต่มันจะ 40 วัตต์ได้มากน้อยแค่ไหน ได้นานแค่ไหน แล้วก็ชาร์จเต็มใช้เวลาเท่าไหร่ ตัวมือถือเนี่ยแบตจะอึดขึ้นหรือเปล่า AI ตัวใหม่เป็นยังไงบ้าง รอดูคลิปรีวิวจัดเต็มครับผม ก็ subscribe กดกระดิ่งไว้ครับ เวลาคลิปมาจะได้ไม่พลาดครับ สรุปสั้นๆครับ ตัว S25 Ultra ตัวใหม่มากับหน้าตาใหม่ครับ เปลี่ยนไปนิดนึงครับ มุมสี่มุมโค้งละ จับง่ายขึ้นครับ ถามว่าหน้าตาดีขึ้นไหม ผมว่าแล้วแต่คนชอบ แต่ที่ผมรู้สึกได้จริงๆก็คือน้ำหนัก รู้สึกว่าเบาขึ้น รู้สึกได้ ตัว SoC เปลี่ยนเป็น Snapdragon 8 Elite for Galaxy ด้วย แรงขึ้นจริงครับ 30 กว่าเปอร์เซ็นต์ แรงขึ้นกว่าตัวก่อน 30 กว่าเปอร์เซ็นต์ ร้อนกว่าไหม ร้อนครับ แต่ไม่ได้ร้อนกว่าตัวเดิมครับ แล้วก็คุณจะได้ใช้หรือเปล่า ผมไม่แน่ใจ เพราะจริงมันก็แรงอยู่แล้วอะไรเงี้ย ถ้าคุณไม่ได้เล่นเกมที่ใช้กราฟิกเยอะๆจริงๆ ก็อาจจะไม่ได้ใช้ก็ได้ครับ กล้องเปลี่ยนตัวเดียวครับ Ultra Wide เป็น 50 ล้าน เห็นได้ชัดถ้าซูมเข้าไปดู แต่คุณจะซูมหรือเปล่า ปกติเวลาคุณถ่ายคุณซูมไปดูหรือเปล่า หรือโพสต์ลงโซเชียลตรงๆแบบนั้น ถ้าไม่ได้ใช้ผมว่าก็ไม่มีประโยชน์ครับ แล้วก็ OS ตัวใหม่ครับ One UI เวอร์ชัน7 สวย แรงเร็วมากครับ ชอบมาก แต่ถ้าเราสักพักเดี๋ยวมันก็มาอยู่ในตัวรุ่นเก่าครับ S24 หรือว่า S23 นะครับ แต่ถามว่าน่าซื้อไหม ผมว่าถ้าคุณมาจากมือถือ Android รุ่นเก่าๆเลย แล้วก็อยากซื้อ Android รุ่นใหม่ ตัวนี้ผมว่าเป็น Android ที่ดีมากๆครับ ดีที่สุดละในช่วงเวลานี้ ก็ S25 Ultra ครับ ก็แนะนำให้ซื้อได้ แต่ถ้าคุณมาจากมือถือ Android ที่ไม่ได้เก่ามาก S24 Ultra S23 Ultra แล้วคุณไม่ได้รีบอยากจะเล่น One UI ตัวใหม่ หรือว่าAI ตัวใหม่ รอก็ได้ครับ ผมว่ามันก็ไม่ได้ต่างกันมาก ถ้าคุณไม่ได้ฟีเจอร์อะไรพวกนี้ วันนี้ไปก่อนครับ ผมเอก Akponential ครับ
Yo, let's go. I'm just telling you to fight for your dreams, but it's not what it seems. Man, it's hard to be seen.